เอาเร็วๆพระใหม่ อ่า อ่า สำหรับอาหารญาติโยมนะก็จะมีโต๊ะ เจ็ดโต๊ะด้านหลังสามเณรสำหรับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพนะผู้ปกครองเราก็ โรงทานนะเรามีโรงทาน ถ้าโต๊ะไม่พอก็โรงทานนะ ญาติโยม ที่มาเป็นเจ้าภาพพระใหม่เชิญที่ด้านในห้องกระจกนะทุกท่านเลยทั้งโยม ญาติโยมที่มาร่วมงานด้วย นะส่วนผู้ปกครองพระใหม่ก็เชิญมานั่งร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อน นะ เอามา พอดีไปนิมนต์หลายสาย หลวงพ่อจะได้ฉันเพลหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งออกไป โลโล เอาเสียงข้างในขึ้นด้วยไม่ได้ยิน อ่า โลเออโอเค เอาเอาไม้ไม้มาอีกอันหนึ่ง สามเณรที่อยู่ด้านนอกต่อไป เป็นการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระใหม่ ตั้งใจ สวด พร้อมๆกัน ก็ สวดเลยจะได้ฉัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสร
ณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัม
ปิธัม
มังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัม
ปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง
คัจฉามิ
ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เวชาจรณะสัมปันโนสุข
โตโรกวิโทอนุตตโร
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวม
โนสานัมพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัม
สันเทติโก กาลิโกเยหิปัสสิโก
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปัน
โน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปัน
โนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันธบุริสบุคลาเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณโย โนนาลังบุญญาเกต โลกัสสติสุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธรรมเทสนาสุขาสังฆสสมาคิสมาคานังตโปสุโขเทวาตปฏิอริโจรติงอาบาติจันทิมาสนาโทกันติโยตปฏิชาเยตปฏิภมโนทัสสะภมโหรติงพุทโธตปฏิเตจะสาหิริโอตปะสัมปันนาสุขธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสโรเกเทวธรรมาเทโวจเรสันติปทาอปัตตนาสันติปดาอวัญจนามาตาปิตาจนิคันตาจตเวนทันปฏิกัมมาโสวนาภูมิคันทาวานาโส นตรามหิติกาปิสาเจเนตเมตวานาพัมมจารังอาเทสยงเอเตสะเพยคาบาลายันตุอากาสัทธาจะพมมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันโตเจรังละคันโตสาสนังอากาสัทธาจะภุมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันโตเจรังละคันโตปานิโนอากาสัทธาจะภุมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันโตเจรังระคันโตโนสัทธากาสัทธาจะภุมาทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันโตโสติงหาชันตุเทวตาคตาโหตุสัมบังสมังการังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโห ตุสัมพังสุมังคลังลาคันตุสัมมเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัมพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง
ต่อไปกรวดน้ำรับพร มีมี มีอยู่ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัญจันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเต ภวันวันดารายโย สุขีทีขายุโก ภวะอภิวันนาเส เลสเน
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรร
มา
วันทันเนอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เสเรอายจวัน
โนจะโพคังวุเทจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเส เทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเท
วตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสัทธาโสทิภวันตุเต
เรียบร้อย เนี่ยสามเณรด้านนอกก็ฉันได้เลย เดี๋ยวพระเราก็ไปฉัน โยม โต๊ะทางโน้น หรือ หรือจะยกมาทานที่นี่ก็ได้ที่นี่จะเย็นนะโต๊ะโต๊ะทางโน้นให้โยมทั้งหมดเลย ริมติดโบสถ์ติดโบสถ์ฝั่งโน้น จะร้อนนิดหน่อยแต่ว่าจะใกล้พัดลมตรงนั้น <laughs> พระใหม่น่าจะอิ่มแล้ว นะ บานิมนต์พระใหม่ โยมทานข้าวเลย